บัญญัติ10ประการแบบนักจิตวิทยา คุณรักแฟนแค่ไหน และแฟนล่ะรักคุณแค่ไหน มาดูซิตรง list นี้หรือเปล่า นักจิตวิทยานะคะได้รวบรวมลักษณะคุณลักษณะของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และสัมพันธภาพที่สนิทสนมแบบลึกซึ้ง ตรึงใจ แบบ10ประการนี้ไปรับชมกันนะคะ ว่าคุณมีไหม และเขาล่ะมีไหม หนึ่งเลยกระตือรือร้นที่จะให้ความช่วยเหลือให้คู่รักหรือคนรักของเรานั้นมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นความรักแบบไหนก็ตามนะคะ2นะคะการมีประสบการณ์ร่วมกันที่มีความสุขกับคู่รักไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงกินข้าวช้อปปิ้งนะคะข้อ3เลย คุณและเขาสามารถยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของกันและกันได้ ข้อ4นี้น่าคิดนะคะมีความพร้อมเสมอหากคนรักของเราต้องการความช่วยเหลือ ในข้อ5เนี่ยนะคะ เบสิกมากมีความเข้าใจ ซึ่งกันและกัน6นะคะเป็นการแบ่งปันสิ่งของ และความรู้สึกแก่กันและกันอย่างเช่นว่า ไม่ห่วงตังค์ ไม่มีของกูของมึงของเราแบบนี้นะคะ ข้อ7เนี่ยนะคะหลายๆคนผู้หญิงหลายท่านอยากเป็นอย่างนี้ค่ะ ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาทางจิตใจจากคู่รัก พอได้รับแล้วก็ต้องให้นะคะให้การช่วยเหลือเยียวยาทางจิตใจให้กับคู่รักของเราค่ะ ข้อ9นะคะมีการสื่อสารที่ลึกซึ้งต่อกันและกันเรียกได้ว่าบางคู่นี้นะคะมองตาก็รู้ใจไม่ต้องพูดอะไรมาก ข้อ10นะคะ เคยรู้สึกหรือยังและรู้สึกอยู่หรือเปล่าหรือไม่รู้สึกข้อนี้เด็ดมากเลยนะคะรู้สึกว่าคู่รักของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิต ดังนั้นเนี่ยนี่คือ10ประการสำหรับพฤติกรรมที่ดีต่อกันสำหรับคุณกับคู่รัก ดังนั้นก่อนที่เราจะว่าใครเราก็ต้องสำรวจตัวเองและก่อนที่ใครจะว่าเรา ถ้าเขาสำรวจตัวเองไม่ได้งั้นเราสำรวจให้เขาจาก10ข้อนี้ที่เปิ้ลบอกคุณนะคะงั้นไปดูกันค่ะคนที่รับชมเปิ้ลในคลิปนี้นะคะและนี่คือจิตวิทยากับการอ่านไพ่ค่ะ ไปดูกันนะคะสำหรับคนที่รับชมเปิ้ลณเวลานี้คุณกำลังเดือดเนื้อร้อนใจอะไรกับคู่รักของคุณคะ เห็นได้ชัดนะคะว่า หลายๆท่านเนี่ยโดดเด่นมากสำหรับธาตุดินและธาตุน้ำ ธาตุดินคือ ธาตุน้ำคือคุณทราบอยู่แล้วนะคะอันนี้ไม่ต้องอธิบายนะ ประเด็นก็คือว่าเรื่องแรกเลยเรื่องเงิน <laughs> กระเป๋าตังค์บางคนแยกกันนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ผิดก็ไม่แปลกหรอกแต่การแบ่งปันซึ่งกันและกันบางคนโดนเอารัดเอาเปรียบค่ะมีความรู้สึกว่ากูให้มากกว่าได้รับน้อยกว่าแบบนี้นะคะคุณเลยมองย้อนเข้าไปในอดีตค่ะว่าเฮ้ยทำไมเมื่อก่อนมันดีจังวะแล้วตอนนี้มันเป็นอะไรวะอ่ะ ทีนี้เนี่ย บางท่านนะคะพยายามที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ดีๆให้กับคนรักแต่พอคนรักเนี่ยปฏิเสธเราหรือผลักความรู้สึกดีๆของเราออกไปหรือแม้กระทั่งสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เราทำให้ เราเกิดความระแวงค่ะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ self-esteem ของเรานั้นหายไปเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ย คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยต่อไปเนี้ยไม่ทำอะไรแล้วกูอยู่เฉยๆแล้วกันนะ ถ้าเขาอยากทำอะไรเขาทำเองฉันจะอยู่เฉยๆแล้วคุณแค่รอปาฏิหาริย์ว่าสักวันหนึ่งความรักของเราจะดีขึ้นเฮ้ยไม่เอา เมื่อคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะให้คุณย้อนกลับไป replay ไปนะคะบัญญัติ10ประการของนักจิตวิทยาที่ว่าพฤติกรรมที่แสดงถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งสนิทสนมแนบชิดกันความรักที่ดีๆมันจะต้องเป็นอย่างไรและนี่คือบัญญัติ10ประการค่ะดังนั้น คนที่รับฟังคลิปนี้อยู่เอาละม้วนเสื่อเลยนะคะม้วนไพ่เก็บไพ่เลยค่ะคุณที่ฟังอยู่นี้ทุกอย่างไม่ได้เป็นดั่งใจ ทำดีไม่ได้ดีหรืออะไรก็แล้วแต่เปิ้ลอยากให้คุณย้อนไปมองทีละข้อแล้วลองดูดิถ้าเราปรับเปลี่ยนที่ตัวเราเองอะเราเปลี่ยนที่ตัวเราเองเราไม่ได้เปลี่ยนที่ใคร เอาใหม่นะคะ อยากเน้นย้ำเราไม่ได้ดูดวงนะคะนี่คือจิตวิทยาการอ่านไพ่ซึ่งจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริงๆของคุณได้นะคะ ไปดูกันนะคะว่า ถ้าคุณ ย้อนกลับไป แล้วฝึกทวนซ้ำทั้งหมด จากใจทำเพื่อตัวเองอย่างน้อยๆเราอยู่กับเขาถ้ามึงไม่กวนส้นตีนกูกูก็จะได้มีชีวิตดีๆในแต่ละวันไป และอย่างน้อยๆทำไปทำมาก็ฝึกนิสัยและดัดจริตความน่ารักของเราขึ้นไปนะคะใส่จริตความน่ารักของเราขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยเปลี่ยนแปลงเราเป็นคนคนใหม่ได้แล้วคุณรู้ไหมจากการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด10ข้อนี้ที่เปิ้ลบอกคุณไป คุณเอาไว้ใช้กับทุกความสัมพันธ์ได้เลยไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนหรือคู่รัก ไปดูซิถ้าคุณทำตามนี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นว้าว เปิ้ลบอกให้เลยการเงินดีขึ้นความรู้สึกดีขึ้นความรู้สึกดีการเงินจึงดีและความรักก็ดีต่อมา ปิดท้ายแบบสวยๆเลยนะคะ ไม่ต้องให้ใครทำอะไรให้เราก่อนเราสามารถเริ่มก่อนได้เสมอและนี่คือจิตวิทยากับการอ่านไพ่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ